อ๋อวันนี้มีเพื่อนครับ วันนี้เงียบ โอ้โห ปกติจักจั่นร้องดังมากเลย กินข้าวยังไง
ขนมปังมาสองชิ้น เดี๋ยวไปกินทำแห้งกันนะพี่ ทำแห้งมีขายอยู่ใช่ไหมพี่ของ
ทำแหกอะมี
หลังจากนั้นไม่มีใช่ไหม
นี่น่ามีอะ
เมื่อวานรุ่นพี่กลุ่มหนึ่งเขามากันไปถึงนู่น
อารมณ์สักเหรอ ไอ้ที่จ่าจ่าอะไรนั่นเหรอ อะไรชื่อจ่าจ่าอะไรเนี่ย
ผู้หญิงใช่ไหมพี่
ผู้ชาย อยู่ในเฟซอยู่
สามคนใช่ไหม
ไม่รู้
พี่ถ่ายรูปให้หน่อยพี่